จานชัยไปไหนนี่
ก็จะไปติดตามเลยไม่รู้ว่าไปอยู่แถวไหนนี่
นี่เอออ่ะ
นั่นแหละ
เดินหาไป อ่ะวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้าเวฟร้อยสิบไอ ปี สองพันเก้า สองพันสิบ คันนี้นะครับหรือที่เราเรียกเรียกกันนะครับว่ารุ่นสายฟ้านะฮะ ท่อมันผุนะครับตัวนี้เป็นรถของพี่ทศนะครับพี่ชายผมเองนะครับอยู่บ้านตี ท่อมันผุอาตานมาสตาร์ทดูหน่อยดิ ท่อผุนะครับ ฮึร นี่ไหนมันแตกแตกหมดเลยใช่ไหม
มันผูกข้างใน
นี่
ไอ้รุ่นนี้ชอบผูกข้างใน
อ่าผุหมดเลยนะครับรุ่นนี้เป็นท่อลอดนะครับ ท่อม้วนนะฮะ นี่ผุหมดเลยนะครับนี่ ทัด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 ไหน เออไหนตะแคงให้หน่อยดิช่างใหญ่ เอออะ
อันนี้เดิมๆมัน
ไม่
เอาเป็นโทษ
ทีนี้นะครับเนื่องจากว่าท่อตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของศูนย์นะครับโอ้โหอย่างแพงเลยนะฮะ และถ้าเป็นของทั่วไปนะครับก็ไม่นานนะครับ มีการผุการทะลุอีกนะครับผมเลยแนะนำนะครับให้พี่แก ใช้เป็นของผ่าหมกนะครับเวฟร้อยสิบไอ
อ๋อนี่เป็นเป็นเป็น
แต่เออแต่แกชอบปลายแบบแบบร้อยยี่สิบห้า
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นแบบเรียบๆเลย
ใช่แล้วมันทนตัวนี้รับรองไม่มีผุ
ไม่ดัง
ไม่ดังอ่ะแล้วก็ พักเท้าต้องเปลี่ยนนะครับ
ใส่ไอ้แก้วได้ด้วย
อ่าใช่ใช่แล้ว
อ่าโอ้เขามีการถอด
ทีนี้ก็ เปลี่ยนพักเท้าให้ด้วย
ไอ้นี่ด้วย
ตัวหนึ่ง
มีมีการถอดไอ้ตรงนี้เอออยากจะให้เสียงมัน
ใช่แล้ว ใช่ ดังมันเงียบอะไรทำได้หมดอืมครับผมแต่มันเป็นหมกมา
เออ อืม เป็นหมกอืม
อ่าผ่านมอกมาอ่ะช่างตาลผู้ช่วยผมตลอดการ ถอดมา
ขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อืม <coughs> เวฟสองพันเก้า สองพันสิบเนาะตัวนี้เนาะไม่เกินสองพันสิบนั่นแหละเป็นตัวแรกว่างั้น อ่าเป็นเป็น เป็นเวฟ ร้อยสิบไอตัวแรกนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งแต่เป็นหัวฉีดแล้วอะไรนะ
ซีแซด
อ่า ซี แซด ไอ ตัวนั้นเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ อ่า สองรุ่นนี้ก็กำลังพัฒนามาเป็น อ่า หัวฉีดที่เต็มตัว ถือว่า Honda ประสบผลสำเร็จนะครับตั้งแต่ ซี แซด ไอ มาจนถึงเวฟร้อยสิบไอตัวนี้ นะครับ อ่าตัวนี้เป็นเรือนตั้งเนาะตาลเนาะเป็นเรือนตั้งนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ประยุกต์ได้หลากหลาย
อ่าแล้วก็มาเป็นปีสองพันสิบสองก็ยังเป็น อ่าแต่เป็นเรือนแต่เป็นเรือนอีกอย่างหนึ่งแล้วเนาะตาลเนาะ
เป็นเรือนนอนนะ
เป็นเรือนนอนแต่เครื่องยนต์ตัวเดิมแต่ท่อตัวเดิมแต่ body เปลี่ยนใหม่ พอมาเป็นสองพันสิบสี่ก็ ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ อ่าเครื่องยนต์เดิมแต่เรือนนอน รูปลักษณ์ body ใหม่หมดนะครับอ่า หลังจากนั้นมาก็มาเป็นจนถึง สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็จะเป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอ่ะ ข้อมูลก็น่าจะไม่พลาดละมั้ง อ่ะถอดมาเลยนะครับ พักธงพักเท้าท่อ
ติงกรึงมดได้ยอกนิ้วเริ่มเลยหมดเลย
อ่ะใส่เลย ตัวนี้ ยี่สิบห้า ไล่มาเออยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เนี่ยตัดก่อน
เบาโล่งอ่าใส่ไปเลย
เอามาใส่ได้เลยต้องดัดแปลงหรอ
ไม่ต้องครับรุ่นของมันเลย อ่าตอนนี้นะครับช่างตาลของเราก็กำลัง ใส่นะครับ
ไม่ต้องตั้งหน่อยหนึ่งหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น สองพันสิบสี่ แล้วพักเท้า <coughs> อ่าเมื่อวานวันนี้วันอะไรวันนี้วันอังคารเออเมื่อวานตอนวันอาทิตย์ เมื่อวันวันจันทร์เอ้ยเมื่อรืนที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะครับ มีน้องๆ เอฟ ซี นะครับ จาก รู้สึกว่าจากสงขลาหรืออะไรนี่แหละ บอกนะครับว่าน้าครับน้าจัดประกวดรถไหม อ่าผมจะส่งรูปรถให้ น้องเขาบอกว่าไปเห็นอยู่ช่องหนึ่งช่องช่อง YouTube ช่องหนึ่งชาย ว่าเขาจัดประกวดรถนะครับส่งรูปรถเป็นภาพนิ่งภาพวิดีโอมา อ่า ผมก็เลยอ่ามีไอเดียนะครับ มีไอเดียนะครับว่าได้ อ่า ก็อยากให้น้องๆเล่นเกมกันนะครับ ส่งรูปรถเป็นภาพนิ่งประมาณยี่สิบภาพ เป็นรถที่แต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับเวฟร้อยสิบไอ เวฟรงเวฟร้อยได้หมดนะครับ ส่งมาทางไลน์ผมนะครับผมจะเปิดไลน์ไว้ให้นะครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรนะครับไลน์ก็จะเด้งส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยว ค่อยคุยกันอีกที่หนึ่งนะครับอ่าจะมีกี่รางวัลนะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามเป็นรางวัลนะครับ ค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับ เห็นน้องคนนี้เขาทักมา
ต้องใส่ข้างในนะ
คุยหลายหลายครั้งแล้วนะครับใส่ข้างในใช่ไหมเอออ่ะเออเอา
ใช่ข้างนอกไม่ได้
ก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่าร่วมสนุกกัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด ไอ ดี ไลน์ ไว้ บอก ไอ ดี ไลน์ นะครับว่า เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับก็ให้น้องแอดเข้ามา แล้วก็ ส่งมาทางไลน์นะครับมันจะชัดกว่าทางแชท นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เกริ่นไว้ก่อน อ่า รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศที่สามก็ว่ากันไป ดีไม่ดีชนะเลิศเอาเป็นท่อก็ได้ผ่าหมกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้หมดนะฮะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอ้พอแต่เกียร์สามกับเกียร์ยานาละมาร้อยแปดมาตรอด
รถเป็นใบเกียร์เอง ก็ติงโมบานรถใบเกียร์
ด้วย
อ่ะตัวนี้ก็เป็นท่อเดิมนะครับ เอ้ย โอ้นี่ไงฮะ จะเป็นเหลืออะไรนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นรถยนต์ระบบ กรองเสียงเขาเรียกว่ายูโรบ่ ยูโรทูยูโรทรีเนาะเออมันจะมีกรวยกั้นแผงกั้นนะครับ เพื่อกรองเออแคทเพื่อกรอง